Milin's lifestyle.
ฮัลโหลกลับไทยแล้วค่ะ ก็เราจะไปเที่ยวชางกีต่อนะคะ ก็คือจะใช้อยู่ที่นู่นเวลายาวๆเลยค่ะ กลับบ่าย 2นะคะ ประมาณบ่าย 2:30ค่ะ
Fun. Always on the go, never done. Exploring new places, trying new things, making the most of life. That's what she brings. Milin, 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 she's always on the go, living life to the fullest. That's her motto. She's an inspiration to us all, to live our lives to the max and never fall. Milin's lifestyle, it's not for everyone, but if you're looking for adventure, she's the one. She'll take you on a journey, that's for sure, and show you the world in a whole new way. Milin, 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 she's always on the go, living life to the fullest. That's her motto. She's an inspiration to us all, to live our lives to the max and never fall. So if you're feeling stuck and you don't know what to do, just take a page from Milin's book and start anew. She'll show you that anything is possible.
เพื่อนๆคะเมื่อกี้เราพาไปดูน้ำตกแล้วนะคะ อันนี้ท่องเที่ยวนะค่ะต้องมาเป็นชั่วโมงเลยนะ แบบว่าสัก5 ชั่วโมงก็ดีนะคะ ที่นี่มีสถานที่เล่นด้วยนะ ทุกคนเห็นไหมมี3คนนั่งอยู่นะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้ค่ะ มากันนะคะ อันนี้ก็คือจุดท่องเที่ยวเพิ่มนะคะ คนอื่นอาจจะไม่รู้นะจ๊ะ อันนี้เราขึ้นมาดูโปเกมอนค่ะ ก็เลยเจอนะคะ Pop Mart ก็มีค่ะทุกคน Pop Mart ค่ะ
If you just believe in yourself and never give up. Milin, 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 she's always on the go, living life to the fullest. That's her motto. She's an inspiration to us all, to live our lives to the max and never fall.
เจอแล้ว น้องปังบอกทำไมเจอไว จัง
Milin's lifestyle, it's a way of life, a life of passion, a life of strife. But it's a life worth living, that's for sure. So go out there and live it up, just like Milin would do. Milin, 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 she's always on the go, living life to the fullest. That's her motto. She's an inspiration to us all, to live our lives to the max and never fall. Milin's lifestyle, it's not for everyone, But if you're looking for adventure, she's the one.
อุ้ย
She'll take you on journey.
ขากลับขากลับขากลับ
For sure, and show you the world in a whole new way, just like Milin would do.
So many feeling stuck in your life.
So if you're feeling stuck and you don't know what to do, just take a page from Milin's book and start anew. She'll show you that anything is possible if you just believe.
อ๋อที่ขาย สวัสดีค่ะทุกคนก็มีวันนี้ได้เข้าimmigration แล้วเดี๋ยวเราจะไปประตูกันนะคะ แต่ว่าเราจะมาแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไปเห็นที่ไหนนะมะปาง
เราไปเห็นที่
เออตอนไป
ไหน
The Bay Garden by the Bay
ใช่ใช่ไปในห้าง
ใช่ไอ้ตึก จำไม่ได้ว่าอยู่ในห้างไหนนะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูร้านนะคะ คือซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อเป็นของฝากให้คนที่บ้าน <laughs> ให้คุณพ่อนะคะ แกเป็นคนชอบกินกาแฟค่ะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูร้านนะคะ ถ้าใครที่ไม่รีบร้อนเนาะขากลับอะใช้เวลาเยอะๆนะคะ มาแนะนำร้านนี้ค่ะ นี่เลยนี่เลยร้านนี้นะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับกาแฟทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือปักค่าคอฟฟี่นั่นเองนะคะ กาแฟมีหลากหลายกลิ่นหลากหลายรสชาตินะคะ ใครชอบคั่วเข้มคั่วอ่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาเขาได้นะคะ ว่าชอบแบบ light หรือ dark หรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ คือคนที่เนี่ยเริ่มฮิตมากเลยนะกับกาแฟเนี่ยนะคะ อันนี้กล่องนะคะที่มิลินซื้อมานะคะ เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูเนาะเป็นแบบ drip นะคะ นี่เป็นแบบ drip เนาะนี่แบบนี้เลยนะคะ แบบ drip แบบ drip นะคะ คือร้านสวยมากนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปอ๋อไปช้อปปิ้งตรงโรงแรมเรือนะคะ อันนี้เรียกไม่ถูกอะไรช็อปเพจหรือ Shopee อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันเนี้ยเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เนาะเป็นแบบ Five Flavor Coffee นะคะรสโทเทก้าช็อกโกแลตนะคะกลิ่นหอมมากทุกคนก็เลยแบบว่าด้วยความที่เราเป็นคนกินกาแฟแล้วชอบกินโกโก้นะคะ ก็เลยสอยมานะคะ แล้วก็เขาจะแพ็กเกจถุงแบบนี้เนาะซื้อกล่องเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 27.45 มั้งไม่แน่ใจก็น่าจะประมาณราวๆ600 บาทนะคะ ก็คือมีการส่งซิกถามมาใช่หรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็โอเคค่ะ ก็น่าจะจบทริปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ถ้ามีอะไรแต่งเติมนิดๆหน่อยๆเราก็อาจจะไปต่อนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอปิดทริปเที่ยวสิงคโปร์ 4 วัน 3 คืนค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนเราเจอของเล่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู นี่คือจุดลงไปข้างล่างนะคะ จุดลงสไลเดอร์ค่ะ ถามผู้ลงเล่นคนแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปคิวเรานะคะ
เดี๋ยวดี
ต่อไปคนเฝ้ากระเป๋าต่อ โอเค เราจะไปกันแล้ว
Up and never give up. Milin's lifestyle, it's a way of life, a life of passion, a life of strife. But it's a life.
ทุกคนต้องหาเวลามาเล่นนะ สุดมากนี่ สุดจริงๆนะคะ ไอ้ที่ว่าจะปิดจ็อบยังค่ะ แล้วก็มีของเล่นตรงนี้อีกนะคะ แบบพวกปีนป่ายเนาะ ก็มาเล่นได้นะคะ อยู่ใกล้ๆเกต13 สวัสดีค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่หลังจากได้กลับจากสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ได้ตรวจสอบคลิปนะคะ คือมีลางสังหรณ์แล้วแหละว่าตอนสุดท้ายนะคะที่เราจบด้วยเล่นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็ ตัดหายไปในบางช่วงที่แบบกำลังพูดถึง การปีนป่ายเนาะมันมีโซนปีนป่ายที่อยู่ด้านหลังมิลินนะคะ ตอนที่ก่อนแบบจะตัดออกไปเนาะก็เลยแบบว่าจะมาพูดต่อนะคะ ซึ่งตอนกลับเนี่ยคือมิลินเนี่ยได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือกำลังจะขึ้นไปเล่นนะคะ แล้วก็ปรากฏว่า เวลามันก็แบบไม่ให้แล้วนะคะ แต่เล่นได้แค่แต่สไลเดอร์เนาะก็ตามคลิปนั้นเลยนะคะ ใครที่ อยากมาเล่นมาใช้เวลาตรงนี้นะคะ ก่อนจะขึ้นกลับบ้าน เมืองไทยกันนะคะ ก็ บอกเลยว่าต้องเข้าก่อนแบบหลาย ๆ ชั่วโมงนะ เพื่อแบบว่า เวลาใครมีลูกมาหรืออยากจะมาเล่นนะคะ จะได้แบบว่าเล่นได้เต็มที่นะคะ แล้วก็อยากบอกว่าโซนใน airport นะคะตอนก่อนที่จะถึง gate หรือตาม gate ก็ตามนะคะ มันจะมีมุมถ่ายรูปต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็จริงๆมันมีตรงโซนที่จะลงไปสไลเดอร์เนาะตรงนั้นอะคือวิวถ่ายรูปสวยมากนะคะ ก็คือแต่เราไม่ได้ถ่ายนะ ก็เลยแบบว่าเสียดายอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้เวลานานกับ การไป ถ่ายรูปตรง น้ำพุด้วยนะคะเจเวลลี่เนาะเพราะว่าเจเวลลี่เนี่ยคือเราต้องขึ้น Terminal 4เหมือนเดิมนะคะขามาเราขึ้น Terminal 4ขากลับเราก็ต้อง Terminal 4เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยแบบว่ามันจะอาจจะทำให้แบบว่า การแบบมัน ไม่เต็มแบบเต็มเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนประมาณว่าเต็ม ชีวิตในการที่แบบว่าเราวางแผนมาเล่นนะคะก็เลยแบบว่าก็เลยจะแบบใครที่กำลังจะมีแผนไปหรือจะไปอีกรอบนึงเนาะคนที่ไปแบบรอบสองรอบสามเนี้ยก็จะรู้แนวและรู้ทริคแล้วว่าเราต้องแบบว่าให้เวลามันทั้งวันนะคะใครที่แบบกลับมืดอย่างเงี้ย ก็แนะนำเป็นว่าออกสักประมาณ เที่ยงก็ได้นะคะแต่ว่าขนาดมิลินเนี่ยคือกลับ เขาเรียกว่าไงนะ กลับ ตอนบ่ายสองนะคะบ่ายสองแบบโอ้โหก็แบบว่าแทบเอาแบบว่าเฮ้ย ยังเล่นไม่หนำใจเลยอะอะไรแบบนี้นะคะก็คืออาจจะแบบว่าวางแผนกันดีๆเนาะ ก็ถือว่าทริปนี้นะคะก็จบไปได้ด้วยดีนะคะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวมากมายที่เราไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นตรงนี้มาก่อนนะคะอย่างเช่นติดตม.เนาะซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีคือประเด็นคือมันมีข่าวนะคะที่แบบว่าทำไมคุณถึงติดตม.นะคะรวมไปถึงประเทศเกาหลีด้วยเนาะประเด็นคือมันมีเกิดการค้าขายกันนะคะก็คือ เหมือนแบบพาไป หลอกลวงเนาะไม่รู้เราใช้คำนี้ออกสื่อได้ไหมเหมือนแบบว่าก็คือพาไปขายอะนะก็คือแนวอีหลบนั้นนะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเราไปแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะแต่ถ้าในความคิดก็คือถ้าคุณมีแฟนแล้วแบบมีจดหมายอะไรแบบนี้ก็อาจจะ โอเครอด เพราะว่ามันมีจดหมายเชิญนะคะก็มันก็ไม่ได้เข้าแนวอีหลอบนั้นนะคะกับอีกประการหนึ่งก็คือไปกับครอบครัวนะคะอันแน่นอนอยู่แล้วว่า ยังไงก็ต้องกลับมาอยู่ดีนะคะแต่ถ้าแบบไปกับสาวสองคนอย่างเงี้ยก็จะเข้าอีหลอดนั้นได้ทันทีนะคะแล้วก็คนเกาหลีจะไม่ค่อยฟังนะคะก็จะส่งกลับทันทีนะคะซึ่ง มิลินเนี่ยอยากไปมากแต่ก็กลัวแบบว่า ก็ จะเข้าอีหลอบนั้นเนาะ ก็เป็นทางที่ดีนะคะถ้าเพื่อความปลอดภัยเนาะไปกับแฟนนะคะจริงๆอ่ะชายหญิงอ่ะที่เป็นในฐานะเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้เนาะถ้า คืออย่างกรณีสิงคโปร์เนี่ยมันยังดีอย่างหนึ่งก็คือสิงคโปร์เขารับฟังเรานะว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปนะเว้ยเราไปเที่ยวนะแล้วก็เขาอาจจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมที่เขาจะถามก็คือ plan นะคะซึ่งมิลินเนี่ยได้ไปสรุปตั้งแต่ต้นละตอนที่มาถึงสิงคโปร์นะคะว่าเขาถามอะไรบ้างเนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่ดีนะคะ ถามว่าจะไปใหม่ไหมไม่เข็ดค่ะ ก็จะไปนะคะ แต่รอบนี้ก็อาจจะแบบหูต้องแบบ ผึ่งอะไม่ใช่หูดับนะคะ แบบว่าทักมาปุ๊บหูดับทันทีนะคะ ซึ่ง เป็นตั้งแต่ตอนติดเรียนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ายังมีติดนิสัยแบบหูดับเนาะแบบเขาถามอะไรมาแบบเฮ้อมีอารมณ์แบบนี้ด้วยหรออะไรแบบนี้นะ ก็แบบว่า ตั้งสติกันให้ดีนะคะ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณที่เป็นแบบว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ถ้าฟังได้เนี่ย แล้วแบบ ก็แบบถ้าพอตอบได้อย่างเงี้ย มันตอบได้อยู่แล้วทุกคนคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือสรุปกันอีกทีนึงก็คือว่า สิ่งที่เขาจะถามเนี่ย มันก็คือ คุณไปเที่ยวกี่วัน คุณมี plan แบบไปกี่วัน แล้วก็โรงแรมมาพักที่ไหนนะคะ มีเงินเนี่ย แต่ถ้าเขาจะถามเรื่องเงินเนี่ยว่าติดพกติดตัวเนี่ยไปเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายเนาะ แล้วก็ คือถ้ามีพิเศษคือโดนถามแค่นี้นะคะ สิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะมีอันนี้เพิ่มนะ อันนี้เดาเอานะ คิดว่าน่าจะมีเป็นพวกแบบว่ามี plan ไปเที่ยวไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย ทางที่ดีอ่ะคุณ list ไว้ในโน้ตนะคะ ถ้า iPhone ก็ list ไว้ในโน้ตเนาะ Android ก็อาจจะเป็นโน้ตเหมือนกันเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ list ไปเลยว่าวันแรกไปไหน ไปไหนบ้าง บอกคร่าวๆก็ได้ หรือ ถ้ากลัวแบบพูดไม่หมด กลัวตื่นเต้น พูดไม่ออก พูดผิดพูดถูกนะคะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไปเลยทุกคน แล้วก็ให้เขาอ่านนะคะ นี่คือ plan นะคะ ว่า plan ที่เราจะไป 4 วัน 3 คืน หรือ 3 วัน 2 คืน แล้วแต่เลยนะทุกคน แล้วก็คือมิลินอะคือตื่นเต้นมาก แล้วโลนบอกว่า 2 เหรียญนะคะ เขาก็ตกใจบอก no sorry I'm exciting นะคะ ก็บอกไปว่าฉันตื่นเต้นมากอะแบบเนี่ย ฉันมี 200 200 นะ 200 dollars นะคะ แล้วก็ and บัตรเนี้ยที่มีอีกเท่าไหร่นะคะ ที่ฉันแลกไว้ในบัตรนี้ is travel card นะคะ ก็ไม่ได้เปิดถึงขนาดแบบว่าเปิดแอปให้ดูนะคะ ว่าเนี่ยฉันแลกไปเท่านี้จริงๆนะก็คือไม่ได้ถึงขนาดนั้น เขาก็แค่แบบว่าจะเช็คเพื่อที่เช็คว่า เฮ้ย คุณอะกลับไปแน่นอนนะคะ ซึ่งเราไปกับรุ่นน้องนะคะ อย่างไอเนี้ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าเขาบอกว่าคือเราคนไทยเนาะแบบสนิทกันมากเนี้ยก็จะนับถือเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เขาเหมือนแบบว่าถ้าไม่ใช่นามสกุลเดียวกันให้ใช้คำว่า friends อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ ไม่ได้คือเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเนาะเราก็ไม่ได้อะไรถึงขนาดนั้นนะแบบบางทีก็แบบเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราอาจจะแบบ ลืมไปบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการมาบอกกล่าวกันนะคะว่า ประมาณนี้นะคะ ก็ ใครมีประสบการณ์แบบนี้นะคะ มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วก็ใครที่ ติดตม.เกาหลีนะคะ แล้ว ได้เข้าไปเที่ยวนะคะ มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวเหมือนกันนะคะ กลัวที่จะแบบว่า แบบ กลัวไปไม่ถูกเนาะ เพราะว่าเราก็จองโรงแรมหรืออะไรอย่างงี้นะ ซึ่งคนเกาหลีเนี่ย คือถ้าส่งกลับเนี่ย ก็คือเขาจะไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้เลยนะ ก็คุณในเมื่อคุณรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ คุณก็ต้องรับไปอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเราก็แบบว่าเราเป็นคนหนึ่งที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะคะ ซึ่งเราก็เชื่อว่าคนหลายๆคนก็มักจะรับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้เช่นกันนะคะ ก็เข้าใจแหละเนาะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ เราแบบ คาราคาซังอยู่แบบว่าอารมณ์แบบว่าจะไปดีไม่ไปดีนะคะ แต่ก็แบบเหมือนคือตัวเองอะ เหมือนแบบฉันแบนประเทศนี้แล้วกันแบบทำไมดูยากเย็นขนาดนี้วะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะอ๋อเตือนอีกอันนึงนะคะ ในการที่จะเข้าไปเช็คอินนะคะ หมายถึงว่าคือที่สิงคโปร์เนี่ยมันเป็นแบบอัตโนมัติแล้วเนาะ ก็ ทางที่ดีนะคะ คือมิลินก็ไม่รู้ว่าคือตาเนี่ยแหละผ่านแล้วนะ คือใครที่ใส่แว่นนะคะ ให้เอาออกตั้งแต่กำลังคีย์ไอ้นี่เลยก็ได้ คีย์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คีย์พาสปอร์ตเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปเหมือนใน ล็อกนั้นนะคะ ก็ถอดแว่นให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ส่วนนิ้วนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก่อนที่จะไปตรงเนี้ย ล้างมือให้สะอาดนะคะ เพราะว่าตรงที่เขาสแกนเนี่ย คือแบบ มันเกิดการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสแตมป์เนี่ย เยอะมากแล้วแบบมันเบลอนะคะ มันอาจจะเป็นการผิดพลาดของเครื่องเทคโนโลยีของทางเขาก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะเขาไม่มีคนมาเช็ดอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าตอนที่สแกนอ่ะ คือมิลินอ่ะก่อนลงจากเครื่องทาครีมกันมือ เอ๊ะ ทาครีมทามือนะคะ ครีมทามือก็แบบ ก็เอาซะสุดเลยเนาะ ก็คือแบบหนาแหละ แต่มันไม่ได้แบบเหนอะหนะอะไรอย่างนี้เนาะ คือมันซึมหมดแล้วแหละ แต่ด้วยความที่รอยนิ้วมือมันหายนะคะ มันก็เลยแบบว่าอาจจะสแกนไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็คือแบบว่าลายมือมันไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วตอนที่แบบว่าโดนเรียกไปตม.ก็เลยแบบพยายามที่จะแบบมีแอลกอฮอล์หรือผ้าเปียกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบให้มันแบบไอเนี้ย ก็เลยแบบว่า เพราะว่าตรงตม.เนี่ย ไอตัวสแกนอะ ทุกคนคือเขาทำความสะอาดอะ เก็ตปะ แต่อันนั้นอะคือพอคนมาทีมันก็แบบสแกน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  มันก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะคะ ซึ่งมิลินก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็คิดซะว่า เอาไว้แก้ปัญหาที่เรา เกิดขึ้นและคิดว่ามันน่าจะเกิดปัญหาตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้จบบริบูรณ์แล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แบบเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเผื่อฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้นะอย่างน้อยก็มิลินนะคะได้แบบช่วยมาแชร์บอกต่อเนาะแล้วก็จะได้ไปเที่ยวกันสนุกสนานนะคะ เพราะว่าตอนเข้าไปแล้วเนี่ยคือแบบยังไงเขาให้เข้าแหละ แต่เขาก็แบบก็คงสงสัยแหละ แต่จริงๆอ่ะคือมิลินก็แบบอยากจะพูดว่าเนี่ยเครื่องคุณอ่ะมันไม่ได้แบบnot clean อะอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็ต้องแบบอยู่ต้อง clean ตรงไอ้สแกนตรงนั้นด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะคนที่แบบอย่างทามือทาครีมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเกิดปัญหาตรงนี้ได้เนาะคือใครหลายๆคนมันอาจที่แบบอย่างสแกนเข้าทำงานอย่างเงี้ยก็อาจเกิดปัญหาตรงนี้ได้ หรืออาจจะไม่เกิดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้จบบริบูรณ์แล้วค่ะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้มิลินด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ มีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆนะคะ มิลินต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ คนที่แบบติดตามมาด้วยนะคะ แล้วก็คนที่แบบ ดูมิลินอยู่นะคะ แล้วแบบยังไม่ได้กดติดตามนะ กดเลยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะคะ เพราะว่ามิลินเนี่ยถ้าว่างเมื่อไหร่นะมิลินก็จะมีการแชร์ความรู้ต่างๆ เคล็ดลับต่างๆ หรือตอนนี้โลกไปถึงไหนแล้ว อาจจะมีนะแบบคือวางแผนไว้เนาะว่า อะไรยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เฮ้ยเมื่อวานยัง350 59อยู่เลยทุกคนที่ดู ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ คนติดตาม 379 คนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ thank you very very so much นะคะ <laughs> ก็แบบว่า ขอบคุณมากนะคะที่ ติดตามกันมานะคะ ชอบคลิปไหนนะคะ หรืออยากให้แบบว่ามาแชร์ประสบการณ์อะไรด้านไหนเนาะที่แบบว่า เราพอที่จะแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ หรือ อยากทราบข้อมูลเรื่องไหนนะ อย่างเช่นอาการเรียนก็ได้แบบ basic simple simple เลยนะคะ คือมิลินเป็นคนหนึ่งที่เรียนต่อเนื่องมาโดยตลอด ยังไม่เคยทำงานเลยแล้วแบบ ข้อดีข้อเสียยังไง แล้วประสบการณ์ที่เจอมามันเป็นยังไงนะคะ คือก็ถ้าใครอยากรู้จักมิลินมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะไปติดตามใน Facebook นะคะ ซึ่งมิลินก็ส่งลิงก์มีลิงก์ในตรงโปรไฟล์แบบหน้าหลักของYouTube อะไรให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวมิลินจะมาแนะนำตัวอีกทีนะคะ การเรียนหรือควรที่จะแบบว่าสนับสนุนลูกให้เรียนต่อไปไหมหรือไม่ควรดีเนาะก็ถือว่ามิลินเป็น เจนที่อยู่ในคาบเกี่ยวกันเนาะแบบโบราณก็จะโบราณแหละวัยรุ่นก็จะวัยรุ่นแหละ แต่ก็แบบไม่ได้วัยรุ่นถึงขนาดแบบ รุ่นหลังๆเนาะแต่ก็จะมีความคิดที่ จะถามว่าทันสมัยไหมไม่รู้ละกันเอาไว้มาฟังมิลินกันอีกทีหนึ่งนะคะว่า ความคิดที่มิลินคิดเป็นยังไงเนาะก็ถ้าจะมีแบบแสดงความเห็นนะคะอย่ารุนแรงมากเลยนะทุกคนเพราะว่า <laughs> มิลินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าความคิดมิลินก็คือจะอารมณ์ประมาณนี้เนาะแล้วก็คำพูดอะไรที่มันไปจี้จุดใจดำนะคะขอ ประทานอภัยณคลิปนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ให้พลาดนะคะกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Life. But it's a life worth living. That